โอเคเจอผีโอเคนะครับเพราะผมมีเกาะม่วงเนาะ เราสะท้อนกลับไปได้อยู่แต่ถ้าเกิดเรามีเกาะม่วงสองอันจะดีกว่านี้นะก็ต่อกันเลยครับกับ BackpackBattles นะครับเดี๋ยวพาไปลงแรงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยครับ ตาแรกก็ค้อนก่อนก็ดีครับเพราะว่าก็จะชนะได้ง่ายหน่อย แต่ผมกำลังคิดอยู่ว่า เอาไง เอาไหมแบบนี้ ถ้าแบบนี้ก็แปลว่าเสียทุกอย่างไปเลยเพื่อวัดนะครับ ก็ลองดูก็ได้นะไม่งั้นเราจะไม่ได้ใช้ offering bowl แม้แต่นิดเดียวเลย เพราะว่า offering bowl ถ้าเกิดไม่ใช้ตาแรกเนี่ยผมว่าตาต่อๆไปมันจะยากละเพราะเราได้ของที่แบบว่าเราต้องการหมดแล้วไงจะมาใช้อีกมันก็แบบมีสิทธิ์แพ้ไง เออเรามี empower ขึ้นนั่นแหละแต่ว่า stamina เริ่มไม่พอ แถมเขาเพิ่มตัว max เอช พี ได้เรื่อยๆอย่างนี้เราแพ้แล้วครับ ผมบอกแล้วไม่ไอ้เรื่องสมุดแดงนี่ตาแรกก็เก่งนะเราเข้ามาสองอันนี่คือแบบสู้ไม่ได้เลยอะ ก็มีของแบกอยู่เหมือนกันนะครับอย่างนี้พอได้นะถ้าเกิดมีของแบกนะ โอเค นี่เราเล่นเรื่อยๆเลย <laughs> ของแต่ละอย่างนะ เราต้องเล่นแล้วหมายถึงว่าเราต้อง เราต้องเอาแบบว่าชนะแล้วครับ เพื่อเรายังจะเอาแพ้อีกก็ไม่รู้ว่าไงแล้ว ให้มันกินตัวมันเองไป ศูนย์เลยเหรอ งั้นอย่าพึ่งเลยเดี๋ยวผมเอาไปแลกตรงนู้นดีกว่า เราต้องอาศัยหอกสู้อ่ะเพราะว่านี่ผมยอมผมรวมนะครับเอาเหลือดักเน็ตเลยไม่ได้ใช้ ผมแพ้อีกอ่ะ เพราะผมอยากรวมไงคาแท็กมันก็เลยแบบต้องแบบเนี้ย เดี๋ยวได้ของมาอยู่ ต้องเอาของที่ activate ได้ อันนี้เท่าไหร่อ่ะสี่วินานนานนะสี่วิ เอาได้วะ activate ได้ก็เอาก่อน นี่สามจุดแปดวิ เอา อะไร activate ได้เอาหมดนะครับเพราะมันจะช่วยแบกเราอีกนะอีกยาวไกล จริงๆแล้วของไร้สาระผมเยอะนะผมแลกได้นะ อยากแลกวะล่ะแค่นั้นแหละ เราจะต้องเปลี่ยนวิธีนิดนึง หรือวิธีเล่นนะ เราจะต้องมีช่องเพิ่ม กี่บาทเอ่ย สี่บาทผมล็อก แล้วข้างนี้กี่บาทแปดบาท มีได้ปะเออได้ดีกว่า เรามีของที่เราอยากให้มันดูดเยอะอยู่ ลองมาไว้ก่อน เรายังมีสิทธิ์ชนะเรื่อยๆอยู่เพราะว่าเรามีเอาอันเนี้ยได้ใช้ Amulet of Darkness แบบเต็มสูบเลยนะครับ อันนี้คือเต็มสูบ แล้วก็ได้แลกของทิ้งด้วย เฮ้ยมึงไม่ต้องซื้อละ <laughs> แต่ก็ไม่ได้จะเล่นนะนะ นี่หน่อยไหม โอ้ เล็ต มันก็ต้อง มันก็ต้องจัดก่อนนะตัดจุดเลือดเนี่ย มีตังค์มีแบบว่าของ เยอะๆก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย อ๋อจริงๆผมแลกได้นะไม่ได้จำเป็นต้องใช้อยู่แล้วนะคนนี้ อันนี้เอามาเพื่อชนะ แล้วก็ของที่เราอยากจะเอาทิ้ง อืม อ่ะประมาณนี้แล้วกัน ก็ยังมีสิทธิ์ชนะอยู่ดีหนังสือแดงเล่มเดียวอาวุธก็เบาครับว่ามันจะมีเรื่องตาบอดใส่เรา เราก็จะได้ดาบดูดเลือดมาแล้วเป็นคีย์ที่ดีครับ แถมเอาเลยดันเนตทำงานได้ด้วย โอกาสทั้ง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ที่จะติดตัว debuff เขา พอชนะแล้วก็ได้แลกของอีกแล้วครับเฮ้ยเป็นตาที่ผมได้แลกของบ่อยอยู่นะโอ้โหเอาเลยดันเนตสองอันมันก็ไม่ได้แบบ เจ๋งอะไรขนาดนั้นหรอก แต่ก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นเหมือนกันนะครับ เล่นอย่างเงี้ยเนี่ย ต้องมี stamina นะ แล้วผมก็แลกต่อ ไปผมไม่ใช้ โอเคประมาณนี้ เราเล่นเอาเหลือดับเน็ตแบบเบิ่มๆเลยครับ เบิ่มๆอาวุธสองชิ้นแล้วก็ทีนี้ต้องหา regen มาเล่น หาสะท้อนมาเล่นหาแวมไพร์มาเล่นอะไรประมาณนั้น เอาเหลือดับเน็ตสองอันนี้แม่งยังโหดเหมือนกันนะ ก็ไม่ได้แบบ ที่ไก่กานะ ผมว่าเราเลิกดีกว่า ในเวลาที่เราต้องต้องชนะแล้วแหละ หยุด หยุดได้แล้ว รีเจนมาแล้วแล้วก็อ่ะเล่นไปครับ ในเวลาที่เราจะเลิก เลิกแล้วครับแต่ว่าเอาเหลือเด็กสองอันผมยังไม่เคยเล่นเลยนะแต่ดูมันแรงมากเลยนะแต่มันจะแรงประมาณแปดตาครับไม่แรงพอหลังแปดตามันจะไม่แรงละ เห็นปะมันก็แรงมากเลยครับเพราะมีสองอันด้วยนะ อ่ะ เดี๋ยวดู damage การที่ผมโม้ไว้จริงหรือเปล่านะครับ ก็ตัวหนึ่งยี่สิบเอ็ดตัวหนึ่งสิบสี่เห็นปะรวมกันก็สามสิบห้าก็ถือว่าเป็น damage damage ที่เราต้องใช้เลย อืมอันนี้ผมก็เล่น แบบนี้ได้ โอ้ไม่โดนเหรอต้องอย่างนี้เหรอไม่โดนอีกต้องย้าย เล่นได้แค่นี้เลยครับ โอเค ดูดี damage เราจะขึ้นจาก oil lamp ด้วยนะครับ แล้วก็นก โอ้ยนกมันได้ตัวเดียวเหรอเอ้ยได้สองอันเหรอก็น้อยไปหน่อยฮะ damage ก็ขึ้นอยู่นะจาก oil lamp ที่ผมบอก ตัวมิน damage ได้ขึ้นด้วย แต่เราไม่มีแวมไพร์เลยว่ะ อ่า แต่ Empower ขึ้นอยู่ ผสมผสานเหลือเกินเรา ต้องการ regen เนาะ ลุย อันนี้เล่นไม่ได้เลยใช่ป่ะ นี่ผมเอามาเล่น regen โดยเฉพาะเลยเนี่ย ต้องหาของแสงเล่นแล้วเหมือนกัน ถามว่าสิบ win ได้หรือเปล่ายังยังรู้สึกห้าสิบห้าสิบแต่ถ้าเกิดเกินสิบ win ไม่ได้แน่ครับ โอเคสิบ win ยังโอเคโอเคเขาเขามี Phoenix ใช่ป่ะแต่ก็โดนเราตบอีกครั้งหนึ่งอยู่ดีนะ พอดีเรามีแวมไพร์แล้วด้วยไงมันก็เลยแบบ ได้เล่นอยู่ ช่วงนี้ชอบเล่น amulet ว่ะหุยอูสองอันมาอีกแล้วงั้นเราต้องเล่นเกาะแล้วครับ อ๋อเล่นไม่ได้ตอนนี้ แต่เรามีวิธีอยู่นะแบบว่าทำให้เล่นได้ ก็คือแบบนี้ครับ เล่นมังกรแล้วอืมงั้นไม่เอานก ก็ได้แค่นี้แหละ อย่างน้อยมี amulet เอ้ยเราเล่นอะไรได้อย่างน้อยถ้าเกิดมี amulet ใช่ป่ะเราก็ได้เกราะเพิ่ม แล้วเราก็ได้ empower ด้วยสามเริ่มมาแล้วก็ได้เกราะด้วยนะครับตั้งหกสิบเลยนะเท่ากับมีตัว leather armor บวกเกราะ มันก็แบบได้เปรียบอะ มาเราก็ปั๊มตัว empower ขึ้นมาเราก็ปั๊มตัวแวมไพร์ขึ้นมาแต่แต่เกราะยังไงก็ต้องเป็นเกราะแวมไพร์นะเพราะมันก็จะเข้ากับบัตรทอนเรา โอเคเดี๋ยวมังกรเกิดมาได้ใช้ empower ด้วยนะครับ ยังไงเราก็ต้องเล่นบัตรเออเราเล่นบัตร manipulation ได้นี่หว่า ก็จะเกี่ยวกับแวมไพร์เราพอดีโอเคครับก็เดี๋ยวเราก็จะเล่น Paradise เบิร์บน่าจะเล่นได้อยู่ สิบสี่โอ้โหตังค์ไม่พอ เราเลื่อนได้ปะเลื่อนก็โดนอยู่ดีใช่ปะผมจะได้วางตรงนี้ได้ไงมามันสองชิ้นพอดี ที่เหลือก็เดี๋ยวรอใส่ตัว Paradise แล้วก็เดี๋ยวรอใส่เกราะแวมไพร์นะครับมันก็จะช่วยเรามากๆเกราะแวมไพร์มันเพิ่มบล็อกได้เยอะแล้วก็ทำให้เราได้ empower เรื่อยๆ การมี amulet สองอันเกราะแวมไพร์เป็นอะไรที่ดีมากๆครับ แต่เราจะมีปัญหาเรื่อง stamina จริงๆผมสามารถเอาเขาเอาแท็กออกได้นะ ไม่จำเป็นจะต้องเล่นก็ได้เพราะถ้าเกิดเราเจอโล่แบบนี้มันก็จะลำบาก empower ดีที่เรามีนะครับแต่เราไม่ไหวว่ะ มันเพิ่มก่อยใหญ่เลยเราไม่มีตีทะลุ โดนว่ะอันนี้โดนเลยครับ อืม เกราะ เกราะไฟ ออกก่อนก็เต็มสูบแล้วครับเนี่ย เต็มสูบอยู่เต็มสูบอยู่ไป ก็ได้ใช้ Amulet of Darkness ทั้งสองฝั่งซ้ายขวา แล้วก็มีเกาะที่ขึ้นมาแต่ยังไม่ได้เยอะเท่าไหร่ต้องมีแวมไพร์ด้วย วันนี้เป็นคอนมีดเราไม่มีกัน stun แต่เรามี Empower กับเรามีมีแวมไพร์นะทุกคนแล้วผมก็เอาตัวคายแท็กออกไปแล้วทีนี้ stamina มันก็จะพอในการเล่นอยู่ไอ้นี่มันเหลี่ยมเว้ยเฮ้ย แต่ก็โดนเราอยู่ดีนะ Paradise Blurb อ่ะเดี๋ยวเล่นแน่นอนนะไม่ต้องกลัว มาแล้ว Paradise Blurb คุณพารา หางคุณมันไม่ได้ ตรงนี้ได้แล้ว เฮ้ยให้พาราได้ รองเท้า ตัวไม่ต้องละเล่น Paradise Blurb นั่นแหละแล้วเดี๋ยวสิ่งสำคัญคือเกาะแวมไพร์ซึ่งยังไม่ได้นะ แต่เราได้เกาะม่วง แวมไพร์เอ้ยได้มาถึงได้ Empower เจ็ดมันจะคล้ายๆ อี พี ที่แล้วที่ผมเล่นแต่เราจะได้เรื่องแวมไพร์ด้วยครับ อ่าเราจะได้แวมไพร์ด้วยเราจะได้ Paradise Blurb มาเล่นอะไรแบบเนี้ย ก็จะเป็นเรื่องดี Duplicate buff ได้แล้วก็เร็วขึ้นแล้วก็เรื่องการดูดเลือดก็ได้มากขึ้นด้วยแต่มันจะอยู่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ได้เยอะขนาดนั้น เรื่องหัวใจได้นะ Power น้ำอยากได้เอ่อ อยากได้กล่องแวมไพร์จังเลย นี่ไม่เล่นละ โอ้ยไม่ได้ว่ะ ก็จะมีอีมุกแบบว่า มีอีมุกแบบว่า Shield of Valor กับ Holy Armor มันจะคล้ายๆพีที่แล้วเลยถ้าเกิดเราเล่นอ่ะ แวมไพร์ แวมไพร์ไม่ขึ้น โอ้พอดีเป๊ะเลยครับ <laughs> แวมไพร์ไม่ขึ้น เฮ้ยผมนี่ออกได้โอเค ไม่เป็นไรแวมไพร์ไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไร เราก็จะมี Heart Container เล่นนะครับ Heart Container ถ้าเกิดเราได้ตัวหัวใจถึงเจ็ดเราก็จะได้เลือดเพิ่มหนึ่งร้อยบวก Empower หนึ่ง หนึ่ง คนนี้มันขโมยเราได้ มันขโมยป่ะมันไม่ได้ขโมย แต่มันเพิ่ม Empower ให้ตัวเอง แต่เราชนะแล้วเรามีแวมไพร์สิบเก้าเลยไงเขาไม่มีนะครับเขามีแต่ Empower เฮ้ยสิบ win เว้ย หยิบไว้ก่อนดีไหมนะ แต่สิบสองบาทเลยนะเอา มันจะเหมือน อี พี ที่แล้วเว้ยทุกคนซึ่งทุกคนอาจจะแบบว่าเซ็งๆนิดหน่อยแต่ก็ รับรองว่า ไม่ผิดหวัง นะจ๊ะนายจ๋า ต้องวางให้โดนให้หมดก่อนนะครับสำคัญมาก ไอเนี้ยเดี๋ยวค่อยเล่นก็ได้ไม่จำเป็นขนาดนั้น มังกรไม่จำเป็นต้องเป็นตัวใหญ่เพราะว่า เราไฟไม่ถึงสิบห้าหรอก สามเกราะทีนี้ก็ต้องรอแวมไพร์มาขึ้นนั่นแหละ เฮ้ยเกราะเราเยอะเหมือนเดิมเหมือน อี พี ที่แล้วเลยแต่ว่าก็มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเล่นกับ combo กับพวก แวมไพร์ ก็ดูดีครับดูดี เดี๋ยวผมต้องไปดูตัว amulet นิดนึงมาแล้วโอ้ยไม่มาพรุ่งนี้เลยเหรอพี่ มาโคตรช้า แต่ก็ได้เล่นอยู่ก็โอเค ยังไงก็ต้องหันไปทางนี้เนาะ หัวใจผมจะเล่นยังไงดีอะใจหัวใจ มีได้ไหม ได้โอเค นี่ไม่เอา อะเล่นไปเถอะ <laughs> ไม่รู้เล่นอะไรเหมือนกันเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูตอนจบเรามาดูกันดีกว่าว่าเอาเอา Darkness นี่มันมีได้ผลหรือเปล่านะโอ้โห วันนี้ได้ทั้ง heal ได้ทั้ง cri มาดู cri ดิ แล้วมันมีน้ำให้ cri ตลอดด้วยแต่อาวุธมันมีสามอย่างก็เยอะอยู่นะผมไม่ไหวว่ะ คีวูดนี่ไม่ไหวจริงๆ แต่เราได้แวมไพร์มาแล้วก็ดูดีครับดูดีไม่เอาดีกว่า โอเค สู้ต่อไป เราได้เกาะแวมไพร์แล้วก็เห็นป่ะ Empower เราจะมากขึ้นทันทีเลยครับถ้าเกิดได้เกาะแวมไพร์แล้วมันจะขึ้นได้เรื่อยๆด้วยนะถ้าเกิดเราได้เกาะแวมไพร์ เห็นป่ะเป็นสิบเจ็ดละทุกครั้งที่เกาะแวมไพร์อ่า activate เราจะได้ Empower ขึ้นมานะครับ ถ้าไม่โดนลบนะ เห็นป่ะนิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยแล้วก็มีเรื่องแวมไพร์นี่แหละ เฮ้ยแต่อันนี้ไม่โดนนี่หว่าเราต้องให้มันโดนแวมไพร์ด้วยนี่หว่าตัวบัตร manipulation อ่ะเฮ้ยแพ้โอ้โหเดียววูดแม่งโหดว่ะ เซ็งเป็ด นี่เราได้ สลับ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 ก็ได้นะครับสลับก็โดนละ เมื่อกี้เรามีน้ำ ไม่แน่เราอาจจะได้อมตะก็ได้นะ เอออันนี้ไม่สำคัญ แต่น้ำสำคัญ เล่นได้ไหมเอ่ย งั้นเล่นไม่ได้ก็ไม่เป็นไร อืม ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเล่นน้ำ แวมไพร์โดนครบ เกาะโดนครบ ถ้าเกิดมีน้ำถึงสิบเราก็ได้อมตะมาเล่นเกาะเราเยอะ ผีโอเคเจอผีโอเคเลยครับเพราะผมมีเกาะม่วงเนาะ เราสะท้อนกลับไปได้อยู่แต่ถ้าเกิดเรามีเกาะม่วงสองอันจะดีกว่านี้นะ ก็ชนะไปครับ ถ้าเกิดไม่เจอไอ้พวกยื้อๆหนักๆแบบตะเกียเราก็ชนะอยู่แหละ อะไร น้ำ ติดกันก็ได้อ่าน้ำ ถ้าเกิดเราเล่นก็แปลว่า ก็แปลว่าเรามีสิทธิ์ที่จะ ได้อมตะมาเล่น ผมว่าก็น่าจะมีประโยชน์กับเราอยู่นะครับ เล่นได้แค่นี้เลยจบแล้วครับ แค่นี้ผมไม่ได้เล่นหรอ เสียดายอยู่นะไม่เป็นไรหรอก เฮ้ย ตรงนี้ดีกว่า หนึ่งสองไม่ได้ย้ายไม่ได้นะ อันนี้โอเคอันนี้โอเค เราต้องการเกราะอีกเอ้ยเราต้องการเกราะหรือเราต้องการแวมไพร์ผมว่าแวมไพร์ดีกว่าว่ะ โอเคโดนหมดโดนหมด ครบครบเซตจบแล้วครับเขาจะเล่นอมตะนะครับแล้วก็ปั๊มไฟ เขาไม่มี spike เอ้ยเออ spike เขาไม่ได้มีเยอะเท่าไหร่เฮ้ยเยอะอยู่นะเว้ย เยอะว่ะเขาก็ได้ปั๊มไฟ โอ้ยสู้ยากว่ะไก่พวกปั๊มไฟนี่สู้ยากมาก อมตะสามรอบแต่ผมก็มี Empower แล้วก็มีแวมไพร์สู้แต่ดูดิไฟเยอะขนาดนี้สู้ยาก แต่ปั๊มไฟโดยตรงมันสู้ไม่ได้อะ โหดไป น้อง โอเคยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับเจอกัน อี พี หน้านะครับไปละครับ